สวัสดีค่ะคุณหนุนนะคะ วันนี้มาเฉลยข้อสอบหน้าเพจกันนะคะ ข้อนี้ดูหลาย ๆ คนยังสับสนอยู่ก็เลยเอามาฝากกันค่ะ When your friends dot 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 they will be very tired. เมื่อเพื่อนเพื่อนของคุณมาถึงเนี่ย they will be very tired พวกเขาน่าจะเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยให้ลองเช็คประโยคต่อมาดูนะคะ ประโยคแรกเขาเว้น verb ให้เราเติมใช่ไหมคะ ประโยคต่อมาใช้ verb อะไรเอ่ย will ใช่ไหมคะ เป็นอนาคตเนาะ เพราะฉะนั้นข้อแรกที่ตัดทิ้งได้เลยก็คือ arrived เพราะว่า arrive เป็น verb ช่อง 2 เป็นอดีตนะคะ เป็น past simple อดีตกับอนาคตมันคนละทางกันเลยอะค่ะ มันไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูข้อ 2 3 4 นะคะ ข้อ 2 will arrive ก็คือจะมาถึง ข้อเป็น future simple ใช่ไหมคะ ข้อ 3 arrive เป็น verb ช่อง 1 นะคะ แล้วก็ข้อ 4 is arriving เป็น present con คือกำลังมาถึง ข้อนี้คู่ของเขาก็คือนะคะ verb 1 กับ will ค่ะ เพราะฉะนั้นตอบ verb 1 คือข้อ 3 นะคะ When your friends arrive นะคะ เมื่อเพื่อนๆของคุณมาถึงเพื่อนๆเนี่ยเติม s แสดงว่าหลายคนกริยาก็จะไม่เติม s นี่คือ verb 1 นะคะ เขาก็จะคู่กันกับ will ตรงนี้นะคะอ่ะมาดูวิธีกันค่ะ อย่างแรกสังเกตเลยค่ะ ถ้ามี when อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น verb ช่อง 1 ตรงนี้นะคะ และตรงนี้ต้องเป็น will นะ เราต้องดูคู่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็น verb ช่อง 1 ก็คู่กับ will ทีนี้มาดูกันค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง คำว่า when แปลว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ คำว่า before แปลว่าก่อน after คือหลังจากนะคะ until จนกระทั่ง แล้วก็ as soon as ทันทีที่ พวกนี้บอกอะไรคะ บอกเวลาใช่ไหมพอบอกเวลานะ ประโยคที่ตามหลังคำพวกนี้ที่บอกเวลาค่ะ จะเป็น verb ช่องหนึ่ง แล้วประโยคถัดไปเนี่ยจะเป็น future นะคะอ่ะอย่างเช่น when your friends when ใช่ไหมคะตรงนี้เป็น when your friends arrive ตรงนี้ก็เป็น verb ช่องหนึ่ง อีกประโยคนึงเป็น they will be very tired พวกเขาจะเหนื่อยมากแล้ว ประโยคที่สองค่ะคำว่าอะไรเอ่ย after ใช่ไหมบอกเวลาหลังจาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น verb ช่องหนึ่ง subject แล้วก็ verb หนึ่ง I finish ตรงนี้เป็น เอ้ย เป็น subject เป็น verb ช่องหนึ่งนะ my project หลังจากที่ฉันทำโปรเจกต์เสร็จแล้ว I'll feel more relaxed ตัวนี้ก็คือ will นั่นเองนะคะ เป็นตัวย่อ I will feel more relaxed ฉันจะรู้สึกผ่อนคลายมากกว่านี้นะคะกริยาหลัง after จะเป็น verb ช่อง 1 และประโยคถัดมาจะเป็น will นะคะอ่ะประโยคที่ 3 as soon as แปลว่าทันทีที่นะคะ as soon as the patient is ready ทันทีที่ patient นี้แปลว่าคนป่วยนะคะ is ready is เป็น verb ช่อง 1หลัง as soon as ก็คือบอกเวลาก็เป็น verb ช่อง 1 นะคะ คู่กันกับอีกฝั่งหนึ่งจะต้องเป็น will เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็น will ลองแปลดูนะคะ As soon as the patient is ready, the operation will begin. ทันทีที่ผู้ป่วยเนี่ยพร้อม operation แปลว่าการผ่าตัดก็จะเริ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคู่ของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หลังพวกคำบอกเวลาที่คุณหนุนเขียนไว้ให้ข้างบนเนี่ยสีเหลืองนะคะ when, before, after, until, as soon as เนี่ยหลังตัวนั้นก็เป็น subject แล้วก็ verb ช่องหนึ่ง อีกประโยคนึงจะเป็น will นะคะ เข้าใจกันมากขึ้นไหมคะในการใช้โครงสร้างแบบนี้นะคะ เราก็จำตัวบอกเวลาแต่เขาต้องคู่กันนะคะ ก็คือพวก when, before, after, until, as soon as เนี่ยตามด้วย verb 1 และอีกประโยคต้องเป็น will ที่เป็นอนาคตนะคะ แค่นี้เองนะ ลองฝึกทำโจทย์เยอะๆ เจอบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็คุ้นชินเองนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like and share นะ แล้วก็มาทำข้อสอบที่หน้าเพจครูหนุนได้ทุกวัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุนเองจ้า บาย.